X ม้วนเดียวจบครบองค์ที่คนนี้ ม้วนเดียวจบแถมมีมงการันตีสะใภ้ตัวอย่างภรรยาแสนดี สวยสง่าพร้อมความเซ็กซี่ ครบองค์ขนาดนี้ ปัวปังละมาปังแทนนอละมางามแทนนอละมาคักแทนนอยังไม่รีบมาขอ เฮ้ย มาแทแม่บะนี่ช้าหมดอดมีเมียเด้อ บ่ต้องมีเงินทองมากมาให้ถูกใจอายหลายน้องพร้อมไปต่ออายอยากได้อีหยังหรือแนวใดน้องสิหามาให้โดยบ่ต้องรีรอ สูงยาวเข้าดีป่านนี้ถ้าได้เป็นเมียพี่คือสิดีแทนนอรับประกันนะปัวปังสุดใจคันมีลูกยามใด สิให้เอิ้นว่าอีพอก เฮ้ อาบะเท่งบะอาบะเท่งบะอาบะเท่งบะเท่งบะเท่งบะจะมายีจะมาเยจะมาเยจะมาเยอ